ริวอาทิตย์สุดกลั้นน้ำตาหลังบอยวันบันเทิงเผยเหตุผลพามากินน้ำแตงโมปั่น เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างสำหรับอดีตพระเอกดัง ริวอาทิตย์ซุปตายุค 90 ชีวิตพลิกผันกลายเป็นพ่อค้าตลาดนัดไร้บ้านไร้ครอบครัวกินนอนข้างถนนอาบน้ำตามปั๊ม มีลูกก็โดนกีดกันไม่ให้เจอหน้าหนำซ้ำยังป่วยเป็นไบโพล่ารักษามานานกว่า 10 ปี สร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่อ่านข่าวเป็นอย่างมาก โดยริวอาทิตย์เคยเป็นอดีตพระเอกวัยรุ่นที่โด่งดังมากๆเมื่อ 30 ปีที่แล้ว เป็นที่รู้จักในละครเรื่อง วัยร้ายไฮสคูล วัยร้ายเฟรชชี่รวมถึงงานพิธีกรอื่นๆอีกมากมาย แต่จู่ๆริวอาทิตย์เจอกับมรสุมชีวิต ไม่มีความสุขกับการทำงานเพราะต้องแบกรับความกดดัน มีลูกชาย2 คนกับภรรยาคนแรกและลูกสาว1 คนกับภรรยาคนที่2ก็โดนกีดกันจนต้องหันไปพึ่งแอลกอฮอล์ โดยปัจจุบันรายได้อาทิตย์ริวที่ขายของเฉลี่ยต่อวันเพียง 100-300 บาท แต่เจ้าตัวกล่าวว่าก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะมีความสุขที่ได้พูดคุยกับคนในตลาดมากกว่า แต่บางวันก็ไม่มีเงินจริงๆ ไม่มีแม้แต่เงินค่ารถกลับบ้าน ได้นอนตามข้างทางจริง ล่าสุดทางด้านบอยวันบันเทิงได้ออกมาโพสต์คลิปคู่กับริวอาทิตย์หลังจากที่พาไปอัดรายการคุยแซบโซ เสร็จโดยทางด้านบอยวันบันเทิงได้พาริวอาทิตย์ไปรับประทานอาหารต่อที่ร้าน S&P พร้อมกับทางด้านบอยวันบันเทิงเผยสาเหตุที่พาริวอาทิตย์มากินน้ำแตงโมปั่นที่ร้าน S&P เพราะว่า ริวอาทิตย์เคยบอกกับบอยวันบันเทิงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า ความสุขของผมคือการได้กินน้ำแตงโมปั่นที่ S&P ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวตอนนั้นอายุ10 กว่าๆซึ่งริว อาทิตย์ที่นั่งอยู่ข้างๆก็พูดขึ้นมาว่า โหยังจำได้อีกขอบคุณมากยังอร่อยเหมือนเดิมขอบคุณนะครับ ขอบคุณก่อนจะต้องกลั้นน้ำตาที่จะไหลออกมา